สวัสดีทุกคน ทีมอยู่นี่ค่ะ น้องคริสตี้ โอ้ยมากันเยอะแยะเลย
ก็บรรยากาศไลฟ์นะครับอยู่ที่สำนักงานพรรคเพื่อไทยนะครับ
อยู่หน้าห้าง
ตามคำขอ ของน้องๆ FC นะครับอยากจะให้พี่อิ่ม ทักทายอยากเห็นหน้าพี่อิ่มนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ถ้าใครมาที่นี่ก็จะแจก ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนฟรีนะครับ อร่อยมากหาทานไม่ได้ครับต้องไปทานอยู่เมืองลิงลพบุรี
เมืองทหาร
อะไรนะฮะนะครับ โปรโมทนะครับอร่อยมาก ทานไปท้องเสียหรือเปล่าค่อยว่ากันอีกทีนึง
อยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
หมดเนี่ยพี่อิ่มยังไม่มีเลย
พี่อิ่มอวยพรวันเกิดหน่อยค่ะวิธิดา เดี๋ยวอวยพรให้นะครับวิธิดานะครับ
กำลังสั่งจองแล้ว ของหมดตลอดเลย โอเคขอบคุณนะคะน้องมุกให้น้องมุกนะคะ สู้ๆขอบคุณค่ะ น้องซูไม่มองหน้า
มือดูสั่ง
อันนี้ของใคร
ขอคอมเมนต์เยอะๆนะครับ
ไม่หยกไม่โทร
หนูเข้าไปเม้น
ไม่ถึง 3,000 นี้จะออฟละไม่ไลฟ์ละ คอมเมนต์ถึง 3,000 แล้วยังครับ
ระวังเปียกน้ำ
ได้ขอบคุณค่ะ
ใจเอาใจ FC ก่อน ด็อกเตอร์ไม่แกงจ้ะกัปตันไม่แกงวันนี้กัปตันเอาใจนะ คอมเมนต์เยอะๆไลค์เยอะๆนะครับ รอบหน้าไม่มีพลาด
อ๋อที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเหรอคะ
คือจะลงสอบแล้วหนึ่ง
ดูตลอดเลยอ่ะ
คอมเมนต์เยอะๆนะครับเดี๋ยวพาไปหาคน
ระวังกล้องนะ ค่อยๆเบา
มีคนนั่งเสืออยู่นั่นด้วย
หน้าสูงถ่ายรูปต่ำใช่ไหมคะ มีคันธีราสวัสดีค่ะสวัสดียาส้มโอ
ว่าแค่อยู่ตรงนู้นอยู่คนรอต่อแถวถ่ายรูปเพียบเลย นี่คนรอถ่ายรูปนะครับ มาตอนนี้เหรออยู่ที่ไหนจ๊ะทกูลทันกูล ตามใจ FC
ชื่ออะไรคะ น้องออก
คอมเมนต์ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่ใช่น่าจะเป็นพัสดุเอาไว้เราได้เจอกันนะ
มาเลยอยู่เชียงใหม่มาเลยครับ
น่ารักมากเลย
คนนี้กับคนนี้คนไหนหล่อกว่ากันคนนี้คนนี้คนไหนเท่กว่ากัน โอ้ยมาอีกชุด คอมเมนต์เท่าไหร่แล้วครับวันนี้คอมเมนต์น้อยแน่เลย พี่อิ่มยังอยู่นะครับน่าอีกประมาณ 10-15 นาทีนะ มิมี่